ง่ายๆเลยค่ะ ออมกันแค่ปีเดียวค่ะ เท่าไหร่พี่ต้า
1 ล้านบาทครับ
แล้วก็ได้เงินคืนทุกปีเลยนะคะ เริ่มต้นที่ปีละ 25,000 บาท
25,000 บาทครับ จนถึงอายุ 99 ปีแล้วก็รับเงินต้นคืน 1 ล้านบาทด้วยข้อดีข้อที่1ครับ
นี่เลยใช้เงินไม่ต้องถึงล้านค่ะ ก็อย่างสมมติอายุ 1 เดือนนี้ก็เริ่มทำได้แล้วนะเบบีเนี่ยใช้เงินแค่
ครับ พอ
900,000 กับ 5,000
น้อยมากเลยนะ
ใช่ ก็เท่ากับว่าได้ลดวันฝาก 95,000 เนอะเวลาเราไปธนาคารเขาชวนเราแบบนี้
โอ้ย ครับ ครับ
อย่างสมมติเราไปดูอายุที่แบบสักกลางๆสักอายุ 51ละกัน
ครับ ครับ
51 ก็ยังใช้แค่ 950,000 นะ
โอ้
ได้ลดวันฝาก 50,000
ตั้ง 50,000 บาทเนาะครับผม
ทีนี้เราไปดูอายุเยอะๆอย่างเช่น 66 ถึง
ครับ
70 เนี่ยเรทสูงสุดแล้ว
ครับ ครับ
เนอะก็ยังแค่ 995,000
ก็มีทอน 5,000 แหละ
ถูกต้อง
ข้อดีข้อต่อมาครับเสียชีวิตรับ 1,50,000 บาทพูดกันง่ายๆคือก็ได้เพิ่มอีก 50,000 บาทนั่นเองนะครับผมบอกข้อดีมาหลายข้อแล้วครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
สมมติผู้หญิงคนนี้เขาอายุ 45
ถึงล้านไหม
ไม่ถึงเขาใช้เงินแค่ 935,000
โอเค
เขาจะได้เงินคืนทุกปีเลย ตั้งแต่สิ้นปีที่ 1 เลย
ฝากต้นปีปลายปีคืนเลย
ใช่ ปีไปเลย เอาไปเลยปีละ 25,000 บาท ทุกปีจนไม่อยากจะรับอ่ะ
ถึงอายุ99
ใช่ทีนี้ประเด็นคือถ้าสมมติเขาบอกว่าโหมัน
ครับ
99 เนอะ แล้วระหว่างทางอยากใช้เงินทำไงอ่ะ
ใช่ เกิดจำเป็นต้องใช้แล้วเนอะนะครับเจ็บป่วยเลยอะไรเงี้ยต้องทำยังไงครับ
หรือไม่งั้นบางคนอาจจะบอกว่ามีที่ไหนที่ฝากดีกว่าปะ
ดอกมีให้ผลตอบแทนเยอะกว่าหรือว่าจะไปซื้อที่ดินหรือซื้อบ้านอะไรก็ได้นะครับ
ก็ ใช่ ก็เอาออกไป
ครับ
ทีนี้พอเอาออกไปเราก็มาดูเบอร์3ผู้หญิงคนนี้อายุ 45 นะ พอถึงปีที่2ก็พอ
แค่ปีที่2เองเหรอ
สิ้นปีที่2 ก็คือ
แล้วอะไรครับ
เขาจะได้เงินก้อน 907,000
อ้าวก็เงินก็หายสิเงินต้นก็หายดิ
อย่าลืมนะคะ ปีที่1ได้ไปแล้ว 25,000สิ้นปีที่2ก็ได้อีก 25,000 ได้ไปแล้ว 50,000รวมกันเขาได้เงินแล้วทั้งหมด 957,000
ครับ เป็น 50,000 บาท ครับ อ๋อก็ได้มากกว่าเงินต้นแล้วนะ
ก็ได้มากกว่าเงินต้นแล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็มามองอีกมุมว่า
ครับ
บางคนก็บอกว่าฉันไม่ได้ใช้หรอก ฉันต้องการที่จะเอาเงินเนี้ยนิ่งๆไว้ แต่ฉันอยากได้กินตัว
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆ ไม่อยากจะหยุด แล้วฉันเมื่อไหร่ที่ฉันจะได้เงิน 935,000 ฉันคืน
ที่มันโอเคนะปีที่เท่าไหร่
เดี๋ยวเราก็มาดูกัน มันก็จะอยู่
ประมาณที่
14-15 ประมาณนี้
ใช่
เขาก็เป็นผ่านประมาณเขาเกษียณแหละ
ครับ
ถ้าเขาเอาเกษียณปีตอนอายุ 60
ครับ
เขาก็จะได้เงินก้อนนี้ออกมา
ครับ
อันนี้มันก็คือเป็นเงินแบบสบายใจ
อ๋อ ครับผม
เนอะ
ถ้าจะไม่ต้องใช้เงินก้อนก็คือสามารถออกไปได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้เงินทุกๆปี 25,000 25,000 ก็ยังได้ไปเรื่อยๆนะครับนั่นเอง
มีหลายทางเลือก
โอเค จากภาพนะครับผมกรณีปิดบัญชีปีที่2นะครับก็กำไรแล้วนะครับผมสามารถ capture ได้เลยนะครับตั้งแต่อายุ 35 จนถึงอายุ 60 นะครับทั้งเพศชายและเพศหญิงครับสนใจแล้วแหละนะครับมีเงินแค่นี้ล้านหนึ่งแล้วกันนะจะออมเป็นชื่อใครดีนะครับแนะนำหน่อย
มาดูเลยอย่างนี้นะคะ อย่างสมมติว่าถ้าเรามีเงินแบบเย็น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 ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็คิดว่าเราอยากจะจัดสรรมรดกและแบ่งให้เขาไปอย่างเงี้ยนะ
นี่พูดถึงให้ลูกหลานใช่ไหม
ใช่ ก็ให้ลูกหลานไป อย่างน้องอายุ5ขวบเนี่ยใช้เงินแค่
ครับ ครับ
900,000 กับ 5,000 เองนะ
เงินน้อยนะ
แล้วก็ได้เงิน 25,000 25,000 25,000 ไปเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยไอ้ยอด
ข้อจำกัดคืออะไร
905,000 เนี่ยถ้ามันจะถึงยอดเนี้ยคือถ้าเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยคือเขาต้องอายุอีก 36 ปี
ออม 36 ปีนะครับผม
ก็คืออายุ 41
ต้องมีเงินเย็นมากๆเลยนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ใช่ แต่ทีเนี้ยต้องอย่าลืมนะ36ปีที่ผ่านเนี่ยคูณ20คูณ 25,000 นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินออกมาอีกเป็นล้านเลยนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเงินตัวเนี้ยปล่อยเอาไว้เก็บดอกผลจริงๆ
ครับก็คือเงินเย็นเย็นเลย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเงินก้อนเดียวที่คุณตาคุณยายมีหรือคุณพ่อคุณแม่มีอายุสัก65-70ละกัน
อ่า
ทีเนี้ยเรามาดูจุดคุ้มทุนของมันก็คือคุ้มเงินต้นน่ะเขาเรียกคุ้มเงินต้นละกันมันจะอยู่ที่แค่ประมาณปีที่9
อ่า ครับผม น้อยมาก
แต่อย่าลืมนะ
หลักหน่วยปีเลยนะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหฉันต้องถือเงินก้อนนี้ไว้ถึง9ปีเลยเหรอฉันถึงได้คืนเงินต้น
ครับ
แต่อย่าลืมว่า 25,000 ก็คูณไป9ปี
ครับผมใช่
ก็งอกมาอีกหลายแสนอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าฝากธนาคารเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอก
ครับ
เนอะณตอนนี้แต่ทีเนี้ยประเด็นอยู่ที่ว่าสมมุติว่าคนอายุเยอะพลาดพลั้งไปเกิดเสียชีวิตเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเขาจ่ายให้
ครับ ครับ ครับ
105%
1,050,000 บาท
เพื่อไม่ใช่ว่าเอา 900,000 สมมติอายุ65เนี่ยเบี้ย 908,000เนอะไม่ใช่เอา
ครับ ครับ
908,000 ไปเพิ่มอีก 5% ไม่ใช่นะ
ครับ
เพิ่มให้จากล้านหนึ่งนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเกินขึ้นมาเยอะมากทีนี้ถ้าเกิดคนวัยกลางคนบ้างล่ะ
ครับ
50
โอ
โอ้้
เลขวูวามาก5 ปีเองอ่ะผู้ชายอ่ะ
5 ปี5ปีคือเอา 935,000 คืนนะ
ครับเร็วมากอ่ะ
แล้วก็ระหว่างทางได้ไปแล้ว 25,000 5งวด
ใช่
ก็อีก 125,000
พูดง่ายๆคือที่เหลือกำไรแล้วอ่ะ
ใช่แล้วสมมุติคนวัยกลางคนเนี่ยได้เงินก้อนออกมาแล้วก็บอกว่าอ่ะฉันอยากลดหย่อนภาษีปีเดียว
ครับ
100,000 เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้นะ 100,000 เอาไปลดหย่อนภาษีปีเดียว
ครับ
อย่าสงสัยว่าตัดบัตรเครดิตได้ไหมนะคะตอบได้เลยว่าไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ สรุปจบครับผม
ออมกันแค่ปีเดียวค่ะแล้วก็วงเงินเริ่มต้นที่1ล้านแล้วก็ได้เงินคืนทุกปีปีละ 25,000 บาทนะคะยาวกันไปจนถึงอายุ99ระหว่างทางสามารถหยุดได้เลือกหยุดตามปีที่เราต้องการได้เลย
อ๋อมันชื่อใคร
เอาเป็นชื่อใครให้ไปดูเงินเย็นมากไหมเงินเย็นอยากจัดสรรเป็นมรดกทำชื่อเบบี
อ่า ครับ
ถ้าเกิดว่าตัวเองยังมีภาระอยู่ก็ต้องทำชื่อตัวเองไป
ครับ
นะคะ
คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะผมเก็บเงินสำเร็จนะครับจะมากจะน้อยนะครับก็ขอให้เริ่มเก็บครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย